เราผ่อนบ้าน4ล้าน8และเรามาเจอดอกเบี้ยประมาณเนี้ยของแบงก์สีเขียว หลายคนน่าจะสงสัยนะคะ เป็นต้นเท่าไหร่เป็นดอกเท่าไหร่ไปชมกันค่ะ เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ เป็นดอกเบี้ยแค่ 3 ปีแรกนะคะ นี่ 3.95 แต่เป็น MRR ถ้าสมมติว่า MRR ปรับขึ้น ตัวนี้ก็ไม่ใช่ 3.95 นะคะ ก็จะมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น แต่ถ้า MRR ปรับลง ตัวนี้ก็จะลดลงค่ะ ซึ่งอยู่ที่นโยบายของธนาคารอีกทีนะคะ พอทีนี้เนี่ย ปีที่ 4 ดอกเบี้ยลอยตัว MRR ลบ 1.5 ก็อยู่ที่ประมาณ 4.47 ค่ะ แต่ปกติเราจะรีไฟแนนซ์ทุกๆ 3 ปีดังจ่ายล่าช้าเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นเราจะรีไฟแนนซ์ไม่ได้ พี่แต้วย้ำแล้วนะ ย้ำแล้วย้ำอีกนะระวังนะคะ สะดุด 1 เดือนต้องเริ่มใหม่นะคะ แบงก์สีเขียวนะคะ จะผ่อนนานสุดคือ 30 ปีนะจ๊ะ นี่4ล้าน8ใช่ไหมคะ ดอกเบี้ย 3.95 ยาวมาจนถึงปีที่ 36 นะคะ นะ 36 ปีนี้นะคะเห็นไหม ทีนี้เนี่ยมันเป็นเขาบังคับให้มีการผ่อนเดือนละประมาณ2ล้าน25,000นะคะ มันก็จะกลายเป็นดอกเบี้ยประมาณเท่านี้ค่ะ ต้นดอกเบี้ยและต้นประมาณเท่านี้นะคะ สังเกตดูว่าต้นจะค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นและดอกเบี้ยจะลดลงเรื่อยๆนะคะ อย่างไรก็ตามแบบนี้พี่แต้วไม่ได้โปะต้นอะไรใดๆเลยนะคะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมไปอยู่ที่ดอกเบี้ยเยอะกว่าต้นนะคะ ดังนั้นวิธีการแก้นะก็คือว่าต้องโปะต้นให้มากที่สุดค่ะ ถ้าเราเลือกได้นะคะ เราจะต้องเลือกดอกเบี้ยที่ถูกกว่านี้ หมายความว่าต้องเลือกธนาคารอื่น แต่ถ้าไม่สามารถเลือกได้เราเลือกธนาคารนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไร เราก็รีไฟแนนซ์เอาก็ได้ค่ะ เดือนที่ 37 นะคะ เราก็รีไฟแนนซ์สมมติว่าเรารีได้ 3 นี่มหัศจรรย์มาแล้วค่ะ เห็นไหมดอกเบี้ยเท่านี้ต้นมากกว่าดอกเบี้ยด้วยซ้ำเห็นไหมคะ11,000กับ13,000เห็นไหมดังนั้นถ้าสมมติว่าเรารีไฟแนนซ์ได้ถูกกว่านี้ 2.5 ถ้ามีนะ นี่เห็นไหมแปลว่าตัวดอกเบี้ยน่ะ 9,000 กว่าต้น 15,000 แล้วนะคะ นี่สุดยอดไปเลย ดังนั้นคือเราต้องหาดอกเบี้ยที่ถูก และเราต้องมีเครดิตที่ดีด้วยนะคะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะต่อรองดอกเบี้ยไม่ได้ สู้ๆค่ะทุกคนขอให้หนี้บ้านหมดเร็วๆนะคะ ผ่อนดีผ่อนให้ตรงดีลแล้วก็โปะต้นให้มากที่สุดรักษาเครดิตให้ดีนะคะ